ค่ะ จะเป็นการบันทึกรายการค้าวันที่ 11 มกรานะคะ ออกใบเสร็จรับเงิน เพื่อรับชำระ Invoice ขายนะคะ เข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ Workflow ใบเสร็จสินค้านะคะ คลิกใบเสร็จสินค้า เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าถูกต้องโอเคนะคะ ก็จะมีรายการแล้วอยู่รายการหนึ่งนะคะ แต่เราจะทำการเพิ่มโดยกด F3 เพิ่มนะคะ เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ จะให้โปรแกรมรัน วันที่เอกสารเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 11 ที่ 11 01 58 ลูกค้ารหัสนะคะ ใส่จุด Enter เป็นหนุ่มสาวทัวร์นะคะ กด Enter ชื่อรายงานภาษา ชื่อรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทย เยสนะคะ แล้วก็จะกดลงมาที่คอลัมน์ไทยนะคะ กด Enter เอ้ย กดจุด Enter ก็จะเลือก SI นะคะ รหัส SI เล่มที่กดจุด Enter หรือกดอะไรก็ได้นะคะ ขายเชื่อสินค้า Enter เล่มที่แล้วกด 1 กดจุด เพื่อเราจะหาเอกสารในนี้นะคะ หากเราจำไม่ได้ อันนี้ก็มีเอกสารเล่มเดียวเราก็จะเลือกเลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นการรับชำระเต็มจำนวนนะคะ ในยอดชำระเราก็จะไม่ต้องแก้ไขใดๆ ค่ะ เราจะมาบันทึกเพิ่มเติมที่รายการรับนะคะ ในช่องแรกสุดนะคะ ก็ใส่จุดกด Enter นะคะ ใส่จุดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ใส่จุด ประเภทเอกสารก็ใส่จุดนะคะ แล้วก็ Enter เพื่อดูว่ามีเอกสารอะไรบ้าง ในที่นี้เราจะเลือกเป็น CL นะคะ กด Enter เลขที่เช็คจะเป็น 3240 3240 324 324 วันที่ก็จะเป็นวันที่เราออกไปเสร็จเลยนะคะ วันลงวันที่เช็คลงวันที่ 1 01 02 58 นะคะ ทีนี้เราจะมาที่รหัสธนาคารนะคะ รหัสธนาคารก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ กรุงไทย ใส่อักษรแล้วก็กด Enter นะคะ ทีนี้เราก็จะมาหากรุงไทย KTB นะคะ รหัสธนาคาร Enter สาขาธนาคารจะเป็นราชปรารภนะคะ ราชปรารภ ใส่ข้อมูล ครบแล้วก็ F10 บันทึกได้เลยนะคะ แล้วก็ กด F10 บันทึกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการลงบัญชีอัตโนมัติเลยนะคะ ที่เดบิตเช็ครับรอนำฝากเดบิต 14,980 บาท เครดิตลูกหนี้การค้า 14,980 บาท เดบิตเครดิตเท่ากันก็ F10 บันทึกได้เลยนะคะ พิมพ์หรือไม่ เราจะไม่ทำการพิมพ์นะคะ No เมื่อเรียบร้อยแล้วเราจะ Escape ออกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่เราบันทึกล่าสุดนะคะ เรียบร้อยแล้ว Escape ออกค่ะ อันนี้ก็ Cancel นะคะ ก็จะมาเข้ามาที่หน้าเมนูหลักก็โอเค เรียบร้อยค่ะ